ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอยโยสวัสดีครับน้องๆ ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand นั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตัวละครในที่นี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นตัวละครสุดโหดใน meta อัปเดตนี้เลยนะ phase ที่ หนึ่ง ก็น่าจะไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือตัวละครอย่าง cosmetic ที่พี่แคทใส่อยู่เลยนะครับอ่าน้องๆทายออกไหมครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับ โอเค นั้นเฉลยเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างแชงคูดนั่นเองนะครับน้องๆอยู่ไหนล่ะ อ่าอยู่นี่นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าแชงคูดของพี่แคทนั้น buff กิจนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตัวตึงพระนครยันอีกเช่นเคยนะเดี๋ยวพี่แคทขออนุญาตเอาบูมามาก่อนนะอืมบูมามาก่อนโอเค เพื่อที่จะได้เอาไปรีวิวง่ายๆนะโอเค ประมาณนี้ส่วน cosmetic เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่งนะก่อนที่เราจะเข้าไปรีวิวเนาะเป็นยังไงนะอ่าเดี๋ยวจะลอง สั่นให้ดูนะนี่นะครับเป็น cosmetic นะเป็นดาบกิฟฟอนแล้วก็ผ้าคลุมของแชงนะครับอ่าแล้วก็มีฮาคิราชันอยู่รอบๆนะ เสียดายนะถ้าถ้ามี ถ้ามองเห็นแขนน่าจะโอ้ลบแขนไปด้วยนะน้องๆเก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีนะลบแขนของตัว newbie ของพี่แคทออกไปด้วยนะโอเคตอนนี้พี่แคทก็แขนขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสมความเบียวจริงๆนะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดไปที่โหมด Infinite กันเลยนะครับไปรีวิวตัวละครอย่างแชงคูดกันนะครับไปโอเคครับน้องๆเราก็มาอยู่ในโหมด Infinite เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็อยู่ใน The Horror Land นะครับซึ่งเป็นด่านใหม่เนาะก็มาดูตัวละครอย่างน้องแชงคูดนะครับโอ้โหใช้คำว่าน้องนะป๋าแชงคูดของเรานะว่าเป็นยังไงนะป๋าแชงคูดก็จะมีนะครับอ่าค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับน้องๆแล้วก็ตีเป็น physical นะครับธาตุไฟนะครับแล้วก็โจมตีเป็นแบบไฮบริดนะครับเป็นตัววางกาวเนาะโอเคเรามาลองดูว่าโมเดลของป๋าเขาจะเป็นยังไงกันนะโอเค มา ประมาณนี้ วางใกล้ๆหน่อยแล้วกันไหนดูซิ เป็นยังไง อ่านี่เลยนะครับโมเดลของป๋าก็จะประมาณนี้นะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวลองหมุนให้ดูนะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะ อ่าเห็นปะ ดูดีนะ ดูดีนะดูดีนะ อ่าดูดีครับดูดี ถือว่าใช้ได้นะโอโมเดลออกมาค่อนข้างที่จะสวยแต่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับน้องๆก่อนหน้านี้มันไม่ได้สวยขนาดนี้นะเหมือนเขาแก้ไขนะ เหมือนแก้ไขทั้งสองตัวเลยไม่ว่าจะเป็น S กับป๋านะโอเคเดี๋ยวเราลองดู passive กันบ้าง passive จะเป็นยังไงเนาะอ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องขายยูตาก่อนนะเพราะว่ามอนไม่ออกโอเค อ่ะทีนี้เรามาดู passive ของคุณลุง อ่ะคุณลุงว่าท่านเริ่มเริ่มเรียกคุณลุงแล้วนะอ่ะ โอเคมาดู passive ของ แชงกันว่างว่ามีอะไรบ้างนะ passive แรกก็คือ Confusion นะครับหรือว่า passive สับสนเนาะก็คือ แชงเนี่ยจะทำการนะครับ stun นะครับ stun ของแชงเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือมีโอกาสนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการย้อนศัตรูนะครับเป็นระยะเวลา ห้า วินะครับหลังจากที่ stun หมดลง cooldown จะ cooldown จะทำการ cooldown เนี่ยหกสิบวินาทีตามตามตัวละครที่โดนนะอ่าแล้วก็ทุกครั้งที่ย้อนตัวย้อนตัวละครหรือว่าย้อนย้อนกลับตัวละครเนี่ยครบห้าสิบตัวก็จะทำให้อ่าติดสถานะ daze นะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะได้รับระยะโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเดินถอยหลังนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown อยู่ที่หนึ่งร้อยวินาทีนะครับเพื่อนๆอ่าต่อมาก็จะเป็น skill ของ ออร่านะครับ skill ของออร่าก็จะเป็น เมื่อศัตรูนะครับเข้ามาในระยะของแชงนะครับ ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของของแชงเนาะก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ และ critical นะครับความไม่ว่าจะเป็นความเสียหายปกติกับความเสียหาย critical นะครับจากแชงเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้รับโอกาส critical พื้นฐานนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อศัตรูที่อยู่ในรัศมีนะครับแล้วก็จะทำให้ stun นานขึ้นนะครับ หนึ่งจุดห้า วินาทีโอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับเราดูนะครับการโจมตีของแชงก็โจมตีอยู่ที่กี่วิเนี่ยโจมตีอยู่ที่สี่วินะครับ damage พื้นฐานก็อยู่ที่ สองจุดสอง ล้านเนาะอ่าการโจมตีเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองดูสิ เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟาดฟันด้วยดาบกิฟฟอนนะครับน้องๆเป็นการพุ่งเข้าไปและฟาดฟันด้วยดาบกิฟฟอนนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะแต่ว่าตีค่อนข้างที่จะนานเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่เวลถัดๆไปนะก็คือจะเปลี่ยนท่าตอนเวลห้าคือท่า Violent Rupture นะครับเดี๋ยวเราลองอัพขึ้นไปเลยแล้วกัน อ่าก็จะเปลี่ยนท่าเป็นการฟาดฟันด้วยลายนะเหมือนเป็นการ ปล่อยฮาคิราชันเข้าไปเหรอไหนลองดูใกล้ๆสิ อ่าเป็นการฟาดดาบกิฟฟอนลงไปนะครับกับพื้นนะแล้วก็ปล่อยพลังออกไปเนาะอันนี้ก็จะโจมตีอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดล้านนะครับน้องๆเก้าสิบเอ็ดล้านแล้วก็ระยะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ด cooldown อยู่ที่เจ็ดวินะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็เมื่อเราขึ้นเลเวลเจ็ดเราก็จะมีท่าใหม่คือ ability ใหม่คือ Conqueror Aura นะเดี๋ยวเราลองกดดูว่าเป็นยังไง Conqueror Aura ก็จะเป็น skill กดนะครับอย่างที่พี่แคทบอกจะเป็น skill กดซึ่ง skill กดของ Conqueror Aura หรือว่า อ่าฮาคิราชันเนี่ยก็คือเมื่อกดใช้นะครับจะสร้างความเสียหาย ห้า เท่ากับศัตรูในระยะนะครับ แล้วก็จะทำให้ตูศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun ในระยะนะครับ stun นะแล้วแล้วมันบอกไปว่า stun เนี่ยนานกว่าปกตินะครับ น่าจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับในการย้อนกลับนะครับ Twice as long คือโอ้โห stun สองเท่านะครับน้องๆ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูเนี่ยเดินย้อนกลับอีกต่างหากนะครับ แล้วก็จะได้รับระยะ เพิ่มขึ้นแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบ วินาทีนะสำหรับแชงคูดเนาะโอเคเราลองกดดูว่ามันจะมี cutscene อะไรไหมไป ก็ไม่มีนะ เหมือนแค่หายหายไปแล้วก็จะมีการ buff damage เพิ่มเติมขึ้นมา ตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า ล้าน ระยะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ โจมตียังอยู่ที่ เจ็ด วินะ โอเค เราจะไปที่ขั้นต่อไปเลย ขั้นต่อไปในที่นี้ก็คือจะอยู่ที่เวล สิบเอ็ด จะเปลี่ยนท่าเป็น Divine Depart นะครับ เราจะลองขึ้นไปดูว่าเป็นยังไงไป โอ้โห Divine Depart ตอนนี้ก็ตีเป็นวง circle นะครับน้องๆ เป็นการฟาดดาบกิฟฟอนส่งพลังไปอีกแล้วนะ โอ้โห น่าจะมีท่าฮาคิราชันเนาะ อ่ะ ก็จะโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก billion นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ หกสิบสาม แต่ระยะเวลาโจมตีอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเก้า วินะครับ แล้วก็มีโอกาส cri rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ cri damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวละครอย่างแชงคูด พอขึ้นเลเวล สิบสาม ก็จะได้ ability ใหม่คือ The Conqueror of All นะครับ เราจะมาลองดูว่าเป็นยังไงกัน ก็โจมตีสุทธินะ ตอนนี้เวล สิบสาม damage อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก billion นะครับ แล้วก็ ระยะอยู่ที่ หกสิบเก้า cooldown อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเก้า วินะครับ คือ The Conqueror of All นะครับ ก็คือเราจะเป็นต้องใช้ The Conqueror of Aura นะครับ ครบ ห้า ครั้งก่อนนะครับน้องๆ มันถึงจะสามารถทำงานได้นะ มันเป็นเงื่อนไขพิเศษของแชงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่แคทจะเปิดคูณ สาม แล้วก็รอให้มันใช้ครบ ห้า ครั้งกันก่อนเนาะสำหรับ The Conqueror of Aura นะ มันต้องใช้ตัวนี้ให้ครบ ห้า ครั้งก่อน มันถึงจะเปิดปลดล็อก The Conqueror of All มานั่นเองนะครับ โอเค ถ้าได้ยินเสียงซัดจมูกก็ขออภัยด้วยนะ พี่แคทไม่ค่อยสบายนะครับ มาเดี๋ยวเราไปยาวๆนะ เดี๋ยวเรารอกันยาวๆเลยแล้วกันตอนนี้ น่าจะพึ่งครั้งที่สองนะ เมื่อ buff damage แล้วน้องๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้ damage หนึ่งจุดหกสี่ billion นะ เดี๋ยวพี่แคทน่าจะปล่อยอันนั้นไม่อยู่ถ้าเราเกิด เอา power ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ หนึ่งจุดห้า billion นะ โอ้โห ตีคือแบบสุดยอดมากนะครับน้องๆ เดี๋ยวเราต้องรออีกนะ อันนี้คือบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์จะขนาดไหน นะ ไปไปกันยาวๆนะครับตอนนี้
A few moments later.
โอเคครับน้องๆ ตอนนี้ The Conqueror of All ก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแสดงว่าเราใช้เนี่ยอ่า Conqueror Aura ครบ ห้า ครั้งแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันก่อนกดใช้กันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือนะอย่างที่มันบอกก็คือต้องใช้ออร่าครบ ห้า ครั้งก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ skill นี้ได้นะครับ เมื่อกดใช้นะครับก็จะหยุดเวลาทันทีนะ ทั้งแผนที่นะครับเป็นระยะเวลา สามสิบ วินาที แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีปัจจุบันนะครับ ทุกวินาทีนะครับ ทุกวินาที แล้วก็จะเป็น ศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เมื่อหยุดเวลาจบลงนะ ก็จะทำ damage เพิ่มเติมอีก ห้าร้อย billion แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเดินย้อนเวลาหรือว่าเดินถอยหลังอีกเป็นระยะเวลา สามสิบ วินาที และก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ Despair เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็ skill นี้จะ cooldown อยู่ที่ สองพัน นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดดูกันว่ามันจะมี cutscene อะไรไหมไป ไม่มีนะครับ แต่ว่าก็ติด stun เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเมื่อครบ สามสิบ วิจะเกิดอะไรขึ้น มันจะทำลายแค่ในวงหรือว่าทำลายทั้งแบบเนาะ ห้าร้อย billion เราไปลองดูกัน เอ๊ะ เหมือนน่าจะทำลายแค่ในวงนะ เพราะว่าทั้ง map มันไม่เป็นไรนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครอย่างป๋าแชงคูดของเรานะ ก็น่าจะเป็นตัวละครที่อันดับหนึ่งสำหรับอัปเดตนี้เลยนะครับ ก็น้องๆก็อย่าลืมไปหาจัดทำจัดจองกันได้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แคทด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่แคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ